สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ ขณะนี้ผมอยู่บริเวณวัดหนองตะเคียนนะฮะ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบหก เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เวลาขณะนี้ก็ สิบสามนาฬิกาห้าสิบสามนาทีครับ ตรงหน้าเพื่อนๆนี่จะเป็นองค์พระหมูองค์พระ ใหญ่เลยนะครับ ตรงนี้เป็นองค์พระแม่กวนอิมนะครับ ที่เห็นไปไกลๆนั่นคือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ในวิหารนี้ก็จะมีองค์พระ ประดิษฐานอยู่เป็นพระประธานนะครับ สวยครับ สวยมากเลยครับ คุ้มค่าที่ได้มาครับ ขอบคุณครับ